พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า วัตถุทานไม่ว่าจะเป็นทานใดๆก็ตาม จะบริสุทธิ์ดี เจตนาในการทำทานจะบริสุทธิ์ดี จะทำให้ทานนั้นมีผลมากหรือน้อย ย่อมขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญ ลำดับต่อไปนี้ 1. ทำทานแก่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย แม้จะมากถึง100ครั้งก็ตาม ก็ได้บุญน้อยกว่าทำทานแก่มนุษย์ แม้จะเป็นมนุษย์ผู้ที่ไม่มีศีล มีแต่บาปก็ตาม ไม่มีธรรม ไม่มีอะไรเลย ไม่เคยทำบุญก็ตาม ทั้งนี้เพราะว่าสัตว์นั้นย่อมมีวาสนาบารมีน้อยกว่ามนุษย์นั่นเอง และสัตว์ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี 2. ให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีล ไม่มีธรรมวินัยอะไรเลย แม้จะให้มากถึง100ครั้งก็ตาม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลเพียงแค่5ครั้ง แม้จะเพียง5ครั้งหรือครั้งเดียวก็ตาม 3. การให้ทานให้ผู้ที่มีศีลห้า แม้จะมากถึง100ครั้งก็ตาม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลแปด แม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 4. การให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลแปด แม้เราจะให้ถึง100ครั้งก็ตาม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ทานแก่ผู้ที่มีศีล10นั่นก็คือสามเณรในพุทธศาสนา แม้จะได้ถวายทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม ก็ได้บุญมาก 5. ถวายทานแก่สามเณรซึ่งมีศีล10แม้จะมากถึง100ครั้งก็ตาม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระสมมุติสงฆ์ซึ่งมีศีลปาติโมกข์สังวร227ข้อ พระด้วยกัน ก็มีคุณธรรมแตกต่างกันออกไป จึงเป็นเนื้อนาบุญที่แตกต่างกัน บุคคลที่ชาวบ้านเข้ามา ในพุทธศาสนา ที่มีศีลปาติโมกข์สังวร227 ข้อนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ตรัสเรียกว่าเป็นพระ แต่ นั่นเป็นเพียง พระสมมติเท่านั้นเรียกกันว่าสมมุติสงฆ์ พระที่แท้จริงนั้นหมายถึง บุคคลที่บรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบัน ปัตติผลเป็นพระโสดาบัน เป็นต้นไปไม่ว่าท่านผู้นั้น จะบวชหรือเป็นฆราวาสก็ตาม นับว่าเป็นพระทั้งสิ้น และพระด้วยกันก็มีคุณธรรมต่างกันหลายระดับชั้นจากน้อยไปหามากดังนี้ พระโสดาบันพระสกิทาคามิ พระอนาคามีพระอรหันต์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ ย่อมเป็นเนื้อนาบุญที่แตกต่างกัน ดังต่อไปนี้ 6. ถวายทานแก่พระสมมุติสงฆ์ แม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระโสดาบัน แม้จะได้ถวายทานดังกล่าวนั้นเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตาม ความจริงยังมีการแยกแยะพระโสดาบันปฏิมรรคและพระโสดาบันปฏิผล เป็นลำดับไปจนถึงพระอรหัตติผล แต่ในที่นี้จะกล่าวแต่เพียงย่นย่อพอให้ได้ความเท่านั้น 7. ถวาย ทานแก่พระโสดาบัน แม้ท่านจะถวายถึง100 ครั้งก็ตามก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระสกิทาคามีแม้จะถวายทานดังกล่าวนั้นเพียงครั้งเดียวก็ตาม 8. ถวายทานแก่พระสกิทาคามี แม้จะถวายมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอนาคามี แม้ท่านจะถวายทานให้ท่านเพียงครั้งเดียวก็ตาม 9. ถวายทานแก่พระอนาคามี แม้จะถวายถึง100ครั้งก็ตาม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวนั้นแก่พระอรหันต์แม้จะถวายทานดังกล่าวเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตาม 10. ถวายทานแก่พระอรหันต์แม้เราจะถวายถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าแม้จะถวายทานเพียงครั้งเดียวก็ตาม 11. ถวายทานแก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ตามก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแด่พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแม้เราจะถวายเพียงครั้งเดียวก็ตาม 12. ถวายทานแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะถวายถึง100ครั้งก็ตามก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะถวายสังฆทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม 13. การถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานนั้นถึงจะมาก100ครั้งก็ตามก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายวิหารทานแม้จะได้กระทำเพียงครั้งเดียวก็ตาม วิหารทานนั้นคืออะไรวิหารทานก็ได้แก่การสร้างหรือร่วมสร้างอุโบสถสร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างศาลาสร้างโรงธรรมศาลาท่าน้ำศาลาที่พักอาศัยของคนเดินทาง อันเป็นสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนได้ใช้ร่วมกันอันหนึ่งการสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์นั้น หรือประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันแม้จะไม่เกี่ยวเนื่องกับกิจในพระพุทธศาสนาก็ตาม เช่นโรงพยาบาลโรงเรียนบ่อน้ำแทงน้ำและอื่นๆอีกมากมาย 14. การถวายวิหารทานแม้จะมากถึง100ครั้ง100หลังก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ธรรมทานแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 15. การให้ธรรมทานถึงแม้จะถวายหรือจะทำมากถึง100ครั้งก็ตามก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้อภัยทานเพียงครั้งเดียวก็ตาม อันพรหมวิหารสี่นั้นเป็นคุณธรรมที่เป็นองค์ธรรมของโยคีบุคคลที่บำเพ็ญญาณและวิปัสสนา ผู้ที่ทรงพรหมวิหารสี่ได้ย่อมเป็นผู้ทรงญาณ ซึ่งเมื่อเมตตาพรหมญาณวิหารธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อใดย่อมเสียสละซึ่งพยาบาทผู้นั้นก็จะสามารถให้อภัยทานได้ อย่างไรก็ดีการให้อภัยทานถึงแม้ จะมากเพียงใด แม้จะชนะการให้ทานอื่นๆทั้งปวง ผลบุญนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าฝ่ายศีลเพราะเป็นการบำเพ็ญบารมี ต่างกันคนละขั้น การให้ทานต่างๆล้วนแต่ได้บุญและได้บารมีเท่านั้นแต่อยู่ที่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยตามลำดับที่เราได้กล่าวไปนั้น ดังนั้น ไม่ว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยก็ตาม ขอเพียงแค่เราได้ทำบุญทำทานสะสมเป็นเสบียงบุญฝากไว้บนสวรรค์ เพื่อเกิดใหม่ชาติหน้าเราจะมีโอกาสได้เบิกบุญนั้นเบิกทรัพย์สมบัติพวกนั้นมาใช้ในยามที่เราลำบาก